จนกว่าจะล้มตำนานได้ครับผม
ไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขัดตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างใจนั้นมันมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
นะคะคุณปอนคุณภูวินค่ะ
ครับผม
ซูเปอร์สตาร์ White ดี เอ็น เอ ของเรามีสารสกัดจากทับทิมนะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะ มีส่วนผสมนะคะเข้าไปช่วยเพิ่มความสามารถของกลูตาไทโอนค่ะเข้าไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้ขาวแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นดูดีมีออร่าเป็นธรรมชาติอันนี้ส่งผลนะคะให้สุขภาพผิวดีนี่เอง พร้อมไหมเอายังแออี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 แอ เดี๋ยวพี่อ๋อทำเสียงให้นะทำ sound ให้แล้วหันหน้ามาเจอกันโอเคไหมมวยไทย boxing หนึ่งสองสามแออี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 แอ เออ ยกขาด้วยยกขายกขาเออ ได้อยู่นะเออ ได้อยู่นะคะข้อนี้ เออ โอเคข้อต่อกาย เขาต้องทำกันยังไงออกกำลังกายมันก็มีหลายอย่างเนาะใช่ไหมเออ ยกเวทวิดพื้น บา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  กระโดดตบก็ออกกำลังกายนะ เอ้ย ออกกำลังกายนะคะถ้าพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามจ้าเอ เฮ้ย ยกเวทยกเวทยกเวท ต้องให้เหมือนกันนะ หันมาแล้วขออนุญาตค้างไว้ได้ไหมท่านี้ ได้ไหมคะคุณปอนคุณภูวินค่ะ หันมาแล้วขออนุญาตทำค้างไว้ก่อนนะท่าที่คิดว่าทำแล้วน่ารักที่สุดท่าสุดท้ายนับหนึ่งสองสาม let's go เหมือนไหมเหมือนไหมเก่งเก่งเก่งนะคะอ่ะปรบมือหน่อย
อ๋อเลือก
มีเลือกเลือกเลือก
เลือกอะไร
เลือกหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามมันก็ต้องมีเลเวลนิดนึง
ครับงั้นผมเลือกเลขสองแล้วกันอยู่ตรงกลางคุณกลางแล้วไง
เลขสอง เอ้ยแล้วคุณอ่ะ
ผมเลือก ผมเลือกหนึ่งแล้วกันครับ
อ้าวเลือกหนึ่งขอดูเลขหนึ่งก่อนมา
เอ้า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 
อ่าเขาเลือกไม่เหมือนกันไงอ่าของคุณก่อนเลยว้าว
ผมก่อนเลยเหรอผมก่อนเหรอ โอ้นี่มันสไตล์เดิมแล้วนี่หว่า
อย่างนี้อย่างนี้ก็
โอ้ตายแล้ว
ถ้า ถ้าถ้าเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นเครื่องหมายบาทได้ไหม
ไม่ได้
หรือเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้ไหม
เอาเยอะๆกว่านี้เหรอเออ แยกไหมแยกไหมเขาเลือกเลขไม่เหมือนกันลองดูจังหวะของแต่ละคนไหมล่ะหรือยังไงหรือคุณจะพร้อมกันไหมหรือยังไง
คุณมาเป็นเพื่อนผมดีกว่า
อ่าเดี๋ยว
อ่า
ไม่เดี๋ยวดูอันที่สองแล้วก็มันก็เต้นพร้อมกันไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อ่าอ่า
อ๋อ อันนี้คือพันเมื่อกี้เห็นพันเปอร์เซ็นต์
อันนี้ของหมายเลขหนึ่งอยากดูของคุณหมายเลขสองป่ะ
อยากดูครับ
อ่ะเขาขอดูหมายเลขสองหน่อยของเขาหมายเลขสองคือ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อย
โอ้ย
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
คือผมเต้นปกติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่เขาต้องเต้นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ถั่วต้ม
โอเค ก็คือเต้นเบอร์เบอร์